พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง คนชอบธรรมมั่นคงและมีอนาคตแน่นอน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาพบกันเป็นวันอาทิตย์แล้วหนุนใจคุณผู้ฟังครับที่จะได้จัดเวลานะครับ ตั้งใจที่จะไปร่วมนมัสการไปร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องร่วมความเชื่อของเราในครอบครัวในคริสตจักรที่ใกล้บ้านที่สะดวกของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดประกาศ เป็นศาลาธรรมเป็นสถานนมัสการเป็นจุดรวมที่เราใช้ในการนมัสการเป็นคริสตจักรไปให้ได้นะครับอย่าให้ขาดเพราะว่าการที่เราปล่อยให้วันเวลาในวันอาทิตย์ที่เป็นเวลาที่เราจัดไว้สำหรับพระเจ้านั้นต้องมีสิ่งอื่นมาแทรกมาทำให้ความสำคัญในการนมัสการลดความจำเป็นลงนั้นจะทำให้เราเฉื่อยชาในการเข้าเฝ้าพระเจ้าและจะยิ่งทำให้เราห่างเหินองค์พระผู้เป็นเจ้าและสิ่งล่อลวงต่างๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเราได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันต้องการจิตใจของคนที่อ่อนไหวคนที่ไม่ยึดเหนี่ยวไม่ยึดมั่นกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างแท้จริงการล่อลวงก็จะมีชัยชนะเหนือคนคนนั้นนะครับยิ่งผู้ที่รู้จักกับพระเจ้าแล้วเคยเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเคยปฏิญาณกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วนะครับและมาถึงช่วงหลังก็เย็นชาลงไป นั่นแหละนะครับการล่อลวงจะมีอำนาจจะมีชัยชนะเหนือชีวิตแล้วเราก็จะพบกับความวุ่นวายในปัญหาที่มันจะสุมรุมกันเข้ามากลายเป็นเชือกที่เหมือนกับวัวพันหลักนะครับกว่าจะแก้ปัญหาได้ก็ทนทุกข์ทรมานตรอมตรมอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับหนุนใจนะครับจัดเวลาให้เวลาสำคัญในการนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรในวันอาทิตย์เป็นหลักสำหรับเรานะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับบทเตรียมจิตใจในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันในวันนี้นะครับได้บอกว่า หลายครั้งเราอาจจะพบกับประสบการณ์ที่ทำดีไม่ได้ดี แต่คนชั่วกลับเจริญรุ่งเรือง เราอิจฉาเขาหรือรู้สึกฉุนเฉียวหรือไม่ เพราะเหตุใดคนชอบธรรมจึงไม่ได้ดีเท่าคนอธรรม นี่ก็เป็นข้อคิดสำหรับเรานะครับหลายครั้งเราก็ดำเนินชีวิตเป็นอย่างนั้นแต่ผมฟันธงได้ทันทีเลยนะครับ เหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราไม่ยึดถือพระเจ้าอย่างมั่นคงอย่างไม่เอาจริงเอาจังไม่เหนียวแน่นพอนะครับเราหลักลอยเราละหลวมในการที่จะให้เกียรติกับองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าเราให้เกียรติกับพระเจ้าแน่นอนว่าเราจะไม่พบกับปัญหาแบบนี้นะครับเราจะไม่ต้องมาวิตกกังวลว่าทำไมทำดีไม่ได้ดีทำไมคนทำไม่ดีถึงได้ดีแม้เราจะเห็นตัวอย่างมากมายแต่ถ้าเรายึดมั่นในพระเจ้ารับรองว่าพระพรของพระเจ้าจะมาถึงเราอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าทุกวันอาทิตย์ที่เราจะมาพบกันนะครับเราจะนำพระธรรมสดุดีมาอ่านแบ่งปันพระพรซึ่งกันและกันนะครับสดุดีวันนี้อยู่ในบทที่สามสิบเจ็ดนะครับเราจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังกันทั้งบทเลยนะครับวันนี้พระธรรมสดุดีค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับมีสี่สิบข้อหนุนใจคุณผู้ฟังที่จะเปิดพระธรรมพระคัมภีร์นะครับที่อยู่ในมือของท่านอ่านไปพร้อมๆกับผมในขณะที่ผมอ่านออกอากาศไปคุณผู้ฟังก็เปิดดูไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้รับข้อมูลสองทางแล้วจะได้มีสมาธิจดจ่ออยู่ที่พระคำของพระเจ้าผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับ อยู่ในสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสี่สิบ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คำหนุนใจให้อดทนและวางใจในพระยาเวห์ของดาวิด อย่าฉุนเฉียวเพราะคนทำชั่ว อย่าอิจฉาคนทำผิด เพราะไม่ช้าพวกเขาจะเหี่ยวไปเหมือนต้นหญ้าและแห้งไปเหมือนพืชที่เคยเขียวสด จงวางใจในพระยาเวห์และจงทำความดี จงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและจงชื่นบานกับความปลอดภัย จงปิติยินดีในพระยาเวห์ และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน จงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์ จงวางใจในพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่าน พระองค์จะทรงให้ความชอบธรรมของท่านปรากฏอย่างความสว่าง และให้ความยุติธรรมของท่านปรากฏอย่างเที่ยงวัน จงสงบอยู่ต่อพระยาเวห์และเพียรรอคอยพระองค์ อย่าฉุนเฉียวเมื่อคนพบความสำเร็จในทางของเขา หรือเมื่อคนทำตามแผนชั่ว จงระงับความโกรธและละความพิโรธ อย่าฉุนเฉียวมีแต่จะชั่วไป เพราะคนที่ทำชั่วจะถูกตัดออกไป แต่ผู้ที่รอคอยพระยาเวห์จะได้แผ่นดินเป็นมรดก ยังอีกหน่อยหนึ่ง คนอธรรมจะไม่มีอีก แม้จะมองดูที่ของเขาให้ดี เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่คนที่ถ่อมใจจะได้แผ่นดินเป็นมรดก และจะปิติยินดีในความสมบูรณ์พูนสุข คนอธรรมวางแผนทำร้ายคนชอบธรรม และขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่เขา แต่องค์เจ้านายทรงพระสวนคนอธรรม เพราะทอดพระเนตรเห็นวันเวลาของเขากำลังมาถึง คนอธรรมชักดาบและโก่งคันธนูเพื่อล้มคนยากจนและคนขัดสน เพื่อสังหารคนที่ดำเนินชีวิตอย่างเที่ยงธรรม แต่ดาบของเขาจะแทงเข้าไปในใจของเขาเอง และคันธนูของเขาจะหัก เล็กๆน้อยๆที่คนชอบธรรมมี ก็ดีกว่าความอุดมสมบูรณ์ของคนอธรรมมากมาย เพราะแขนของคนอธรรมจะหัก แต่พระยาเวห์ทรงค้ำจุนคนชอบธรรม พระยาเวห์ทรงทราบวันเวลาของคนที่ดีพร้อม และมรดกของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจ เขาจะไม่อับอายในเวลาเลวร้าย ในยามขาดแคลน เขาจะมีบริบูรณ์ แต่คนอธรรมจะพินาศ ศัตรูของพระยาเวห์เป็นเหมือนศักดิ์ศรีของทุ่งหญ้า เขาอันตรธานไป อันตรธานไปเหมือนควัน คนอธรรมขอยืมและไม่คืน แต่คนชอบธรรมใจกว้างและแจกจ่าย เพราะผู้ที่พระองค์ทรงอวยพรจะได้แผ่นดินเป็นมรดก แต่ผู้ที่พระองค์สาปจะถูกตัดออกไป พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าคนใดให้มั่นคง ก็คนนั้นแหละที่พระองค์พอพระทัยทางของเขา แม้เขาสะดุด เขาจะไม่ล้มลง เพราะพระยาเวห์ทรงยึดมือเขาไว้ ข้าพเจ้าเคยหนุ่ม และเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือเห็นพงศ์พันธุ์ของเขาขอทาน เขาใจกว้างและให้ยืมเสมอ และพงศ์พันธุ์ของเขาก็เป็นพระพร จงหันจากความชั่วและจงทำความดี แล้วท่านจะดำรงอยู่เป็นนิจ เพราะพระยาเวห์ทรงรักความยุติธรรม พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งผู้จงรักภักดีของพระองค์ พระองค์จะทรงคุ้มครองคนเหล่านั้นเป็นนิจ แต่พงศ์พันธุ์ของคนอธรรมจะถูกตัดออกไป คนชอบธรรมจะได้แผ่นดินเป็นมรดก และอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นนิจ ปากของคนชอบธรรมกล่าวสติปัญญา และลิ้นของเขาพูดความยุติธรรม ธรรมบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในจิตใจของเขา และย่างเท้าของเขาจะไม่พลาด คนอธรรมเฝ้าดูคนชอบธรรม และหาช่องทางจะสังหารเขาเสีย พระยาเวห์จะไม่ทรงทอดทิ้งคนชอบธรรมไว้ในมือคนอธรรม หรือให้เขาถูกลงโทษเมื่อเขาขึ้นศาล จงรอคอยพระยาเวห์และรักษาพระมันคาของพระองค์ไว้ แล้วพระองค์จะทรงยกย่องท่านให้ได้แผ่นดินเป็นมรดก ท่านจะมองเห็นคนอธรรมถูกทำลาย ข้าพเจ้าได้เห็นคนอธรรมใจทมิฬสูงเด่นอย่างต้นไม้พื้นบ้านที่มีใบดกเขียวสด ข้าพเจ้าได้ผ่านไปและนี่แน่ไม่มีเขาแล้ว ถึงข้าพเจ้าจะเที่ยวหาก็ไม่พบเขา จงเฝ้าดูคนที่ดีพร้อม และจงมองดูคนเที่ยงธรรม เพราะคนที่รักสันติภาพจะมีอนาคต แต่ผู้ละเมิดจะถูกทำลายไปด้วยกัน อนาคตของคนอธรรมจะถูกตัดออกไป ความรอดของคนชอบธรรมมาจากพระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเขาในเวลายากลำบาก พระยาเวห์ทรงช่วยเขาทั้งหลายและทรงช่วยเขาให้พ้นภัย พระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากคนอธรรม และทรงช่วยเขาให้รอด เพราะเขาเข้าลี้ภัยในพระองค์ จบพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสี่สิบ คุณผู้ฟังครับนี่เป็นพระธรรมสดุดีเกี่ยวกับปัญญาที่ชัดเจนที่สุดของสดุดีทั้งหมด ที่จริงมองดูโดยรวมแล้วอาจจะเป็นการรวบรวมคำกล่าวที่อาจจะถูกพบได้ทั่วๆไปในพระธรรมสุภาษิต อย่างไรก็ตาม พระธรรมตอนนี้ก็มีคุณสมบัติที่สำคัญต่อข้อความนั้นๆเพราะว่าสดุดีนี้เป็นโคลงกระทู้และถูกประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยจุดประสงค์แบบสอนอีกนะครับและการเรียบเรียงที่มีระบบระเบียบอย่างระมัดระวังนั้นก็สอดคล้องกับการอ้างอิงที่ถูกบัญญัติขึ้นสำหรับแก่นสารของสดุดีนี้นั่นคือโลกจะเป็นระเบียบอย่างยิ่งและคุณงามความดีก็จะได้รับรางวัลอย่างแท้จริง คนชอบธรรมไม่ควรอิจฉาผู้ที่กระทำความชั่วหรือเป็นทุกข์เพราะว่าคนชั่วมั่งคั่ง ความสำเร็จของพวกเขาจะอยู่ชั่วคราวเท่านั้น แม้ว่าพวกเขาอาจจะมั่งคั่งตลอดชีวิตของพวกเขา ความสำเร็จของพวกเขาก็สั้นตามความจริงของนิรันดร์กาล ในมุมบวกนั้นเราควรจะจดจ่อชีวิตของเราที่พระเจ้า เราควรวางใจในพระเจ้าที่จะกระทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป และตัวเราเองก็ยืนหยัดในการทำสิ่งที่ถูกต้องตามพระองค์ด้วย สำหรับคนอิสราเอลนั้น นี่หมายถึงการได้อยู่ในแผ่นดินแห่งพระสัญญาแทนที่จะละทิ้งแผ่นดินนั้นออกไปหาทุ่งหญ้าที่เขียวสดกว่าในที่อื่นๆ ผู้ที่ยินดีในพระเจ้าจะได้รับตามใจปรารถนาของพวกเขา คนชอบธรรมที่ยินดีในพระเจ้า ต้องการจะเห็นน้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ และสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเพื่อพวกเขาได้ในที่สุด การมอบทางของคนหนึ่งไว้กับพระเจ้า นั่นหมายถึงการยอมจำนนชีวิตของคนคนหนึ่งและเหตุการณ์ต่างๆประจำวันต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ เราจะประสบกับสิ่งที่พระองค์ต้องการเพื่อเรา ในที่สุดพระเจ้าจะให้รางวัลแก่ความชอบธรรมของเรา และแสดงให้เห็นว่าความมั่นใจของเรานั้นฉลาด ความเงียบเชิงสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่หายากที่สุดในทุกๆวันนี้ แม้กระทั่งในการนมัสการของคริสตจักร ผู้คนมากมายไม่สามารถทนต่อความเงียบได้ เราจะไม่ประสบกับสันติสุขของพระเจ้าได้เลยถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะรอคอยจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ดาวิดได้สรุปส่วนเริ่มต้นของพระธรรมสดุดีบทนี้โดยกลับไปสู่แนวคิดที่เขาเริ่มต้นว่าคนชอบธรรมไม่ควรยอมให้ความสำเร็จของคนอธรรมที่จะทำให้เราไขว้เขว จนถึงจุดที่เราต้องออกไปจากน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาอ่านแบ่งปันสู่คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ พระธรรมสดุดีให้ปัญญา โดยยืนยันว่าคนชอบธรรมหรือคนยำเกรงพระเจ้านั้นมีความมั่นคง สดุดีเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างระหว่างคนอธรรมและคนชอบธรรม ดังนั้น อย่าอิจฉาคนอธรรม แม้ดูเหมือนมันจะสำเร็จเพราะอะไร เพราะเราต้องวางใจรอคอยพระเจ้า เราจะวางใจพระเจ้าได้อย่างไร วางใจได้ก็โดยให้เรามองไปที่เบื้องบนโดยการมอบทางและรอคอยคือการยอมให้พระเจ้านำในชีวิตของเรา คือการคิดอะไรในทิศทางมุมมองค่านิยมของพระเจ้า คือการทำทุกสิ่งทุกอย่างตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ตามเวลาของพระเจ้า ดังนั้นให้เราอดทนทำดีต่อไป อย่าฉุนเฉียว ในพระธรรมตอนนี้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงพระสวนคนอธรรมเพราะอะไร ก็เพราะว่าวันเวลาหายนะหรือวันแห่งการพิพากษากำลังมาถึงคนอธรรม ผู้เขียนสดุดีได้ยืนยันจากประสบการณ์ว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งคนชอบธรรมแน่นอน ไม่ได้หมายความว่าไม่ยากจน เพราะเรายังคงเผชิญกับหุบเขาของชีวิต คำว่ารับพรเป็นพรนั้นหมายความว่าเรารับมาเราก็ให้ไปด้วยนะครับ ส่วนคำว่าดำรงอยู่เป็นนิจนั้นเมื่ออ่านในพระธรรมพันธสัญญาใหม่พระคริสตคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ เราสามารถเข้าใจได้เลยว่าเราอยู่ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาตลอดไปจนถึงฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่ คนชอบธรรมมีอนาคตที่แน่นอน สดุดีบทนี้จบลงโดยให้ความมั่นใจว่าความรอดมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป เอาล่ะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ใต้ร่มพระคุณแห่งนี้ มีความรักมากมาย สุขใจเมื่อได้เข้ามา สัมผัสความรักจากพระองค์ อยากขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงประทานเพื่อเรา ให้เป็นเสมือนร่มเงา ที่เราได้พักพิง อบอุ่นทุกครั้งเมื่อเราได้เข้ามา สุขใจทุกคราที่ได้ใกล้ชิดสนิทพระองค์ จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวายแด่พระองค์ผู้เดียว ใต้ร่มพระคุณแห่งนี้ มีพี่น้ งมากมาย ที่เข้ามาร่วมพระกาย เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ อยากขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงจัดเตรียมเพื่อเรา ใต้ร่มพระคุณของเรา มีความรักให้แก่ทุกทุกคน อบอุ่นทุกครั้ง เมื่อเราได้เข้ามา สุขใจทุกคราที่ได้ใกล้ชิดสนิทพระองค์ จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวายแด่พระองค์ผู้เดียว จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวาย แด่พระองค์ผู้เดียว